กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติและท่านคณะกรรมการทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวธีรการเย็นชาญ ชื่อเล่นน้องฟิล์ม อายุ สิบหก ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เทศบเทศบาลตำบลศรีสงคราม ส่งเข้าประกวดค่ะ จังใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มในเด้อจ้า
ขอบคุณจ้า หมายเลขสามสิบสามต่อไปสามสิบโอ้ย มาเลยกว่าเลยมากินตับกินปอด เส้นเสด็จแม่พญาคาโอ้ยเสด็จแม่ พอเสด็จแม่มาส่งเขากินข้าวเซ่แต่นะจ๊ะ
มามาแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปวางมาเอาแนวคนงามไว้ไปเป็นลูกไผ่เด้อแม่เด้อสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกวีพัฒน์ผิวพงศ์หรือน้องมะนาว น้องมะนาวกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยาผู้ส่งเข้าประกวดแคนดี้เมคอัพสุดท้ายนี้ผู้ใดปรบมือให้น้องมะนาว นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเล่นไพ่เค้กก็ให้ได้เงินล้านเด้อค่ะเด้อ
ว้า
ขอบพระคุณค่ะ
ว้าเบ้ายังกระบอกเก่งใจตำรวจเลยเนาะกระไดสูเรียนไพ่เลยเงินล้านพนักงานน่ะนะ นี่ น้องมะนาวก็เป็นตาเช็ดเขียวดีแท้ หมายเลขสามสิบห้าต่อเลยจ้า
ขออาศัยอยู่ในสังคมด้วยไม่ต้องช่วยขอแค่ไม่ผลักไสถึงเป็นตุ๊กต่ำต้อยได้เกินใครโปรดเข้าใจเราไม่ได้ขอใครกิน สังคมจะได้อยู่มากยิ่งขึ้นหากเรารู้จักการยอมรับซึ่งกันและกันและรู้จักเห็นอกเห็นใจกันค่ะสวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันดาริสานามวงศาหรือน้องก๋วยจั๊บสำเร็จการศึกษาจากสถาบันมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครสาขาสาขาอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นค่ะปัจจุบัน ประกอบอาชีพกราฟิกดีไซน์ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเข้าประกวดนะคะอบต.วังสะพุงโดยท่าน ปรเว ประเวศบุญหนักค่ะและ พิญญาสปา บีสปอร์ตขอขอบคุณค่ะสุดท้ายแล้วน้องก๋วยจั๊บอยากจะฝากไว้ว่าเรื่องคนอื่นพร้อมจากไปเรื่องน้องก๋วยจั๊บนั้นใส่พร้อมใช้งานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาววังสะพุงแน่นอนค่ะ
น้องก้อยจับค่ะ โอ้ยเสียงดังฟังสัตว์น้องก้อยจับวังสะพุงจ้า โอ้ยผู้นั้นแรกผู้นี้แรกผู้นี้สิพังสู่ สามสิบหกต่อเลยจ้า โอ้ยสผู้นัก หายางผู้นักสู่ไปมีบ้านมีสงก่อนนางงามนะ โอ้มาต่อเลยล่ะหมายเลขสามสิบหกจ้า
สุขเสมอมันเสมอมันเกลือเก่าประเพณีแต่ก็เขาซื้อทอดต่อกันมาสุขเสมอมันเสมอมันเขื่อไม่ ฮีสิบสองประเพณีสงกรานต์ให้หักษาไว้อย่าได้ลืมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เรียนท่านประธานผู้จัดงานท่านคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขสามสิบหกน้ององุ่นบุญยิสาเจริญรัตน์สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียขอนแก่นค่ะ ค่ะขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดี คลินิกรักษาสัตว์ บุญคุ้มโดยสัตวแพทย์หญิงพิธินีบุญคุ้มคุณมาร์คคุณเต้ยเมคอัพจังหวัดเลยเป็นผู้สนับสนุนในการประกวดครั้งนี้ค่ะค่ะปัจจุบันน้ององุ่นอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเค้กและเป็นวิทยากรสอนตกแต่งเค้กและเบเกอรี่ค่ะ จำได้แล้วนะคะน้ององุ่นไม่ขอเป็นโค้กไม่ขอเป็นเป๊ปซี่แต่ขอเป็นเบอร์ดี้หนึ่งในใจพ่อแม่พี่น้องอำเภอวังสะพุงขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ผู้สนับสนุนหลายจังมีฮอตคลินิกรักษาสัตว์ สุดยอดจ้ะ ต่อเลยจ้าหมายเลขสามสิบเจ็ดตอนนี้ดอกไม้ซื้อได้เรื่อยๆนะครับซื้อได้เรื่อยๆครับผมด่วนนะครับด่วนนะครับจะหมดแล้วนะครับผม หมายเลขสามสิบเจ็ดต่อเลยค่ะ ผู้งามให้สูง ป้ามาไล่ทาแต่ว่าเฮ้ย สิบได้นอนเมตรครับอีกทีมัน
เรียนประธานในพิธีคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววังสะพุงทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวธาราดาอัครมหาบุญหนักหรือน้องตาโขนกำลังศึกษาที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ น้องตาโขนนะคะมาประกวดมาประกวดครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะซึ่งก็ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกลค่ะเป็นคนบ้านศรีบุญเรืองนี่เองค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางผู้จัดงานอำเภอวังสะพุงที่เห็นคุณค่าของพวกเราเห็นถึงความสำคัญของพวกเราพวกเราไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยค่ะต้องการเพียงแค่ความเท่าเทียมและมันก็เห็นเป็นประจักษ์นั่นก็คือสมรสเท่าเทียมที่ผ่านแล้วพวกเราไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลยค่ะจริงๆสุดท้ายนี้สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบแถมชอบขมิบชอบมะชอบมะขอบคุณค่ะ
อ่า มันเป็นตาต่อดีใช่ไหม ลำดับต่อไปหมายเลขสุดท้ายหมายเลขสามสิบแปดจ้าอบตหนองหญ้าป้องส่งเข้าประกวดจ้า มาไหมครับนายกผู้วิมาไหมครับผม
พี่น้องเอ๋ยเจ้าน้องยาปรองมาฮอดแล้วเอาแนวดีมาซื้อต่อมรดกแต่แม่พอปู่ย่าเพิ่นผ่าสร้างให้เฮาได้แต่งเติมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเรียนคณะผู้จัดงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววังสะพุงทุกคนค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสามสิบแปดณัชชาชริดาพรพรหมาสอายุยี่สิบสี่ปีค่ะขณะนี้ประกอบอาชีพเป็น Beauty Consult The พี เอส Clinic สาขาขอนแก่นยังไงเราช่วยเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้น้องนัทด้วยนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าปล้องเป็นผู้ส่งเข้าประกวดขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ